ประวัติ มัตสึดะ จิมเป มัตสึดะ จิมเปนะคะ เพศชาย ตายตอนอายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด มัตสึดะ จิมเปนะคะ เป็นนายตำรวจรุ่นพี่ของหมวดซาโต้ในโรงเรียนตำรวจหนึ่งปี เขามีเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกัน ห้า คน และเมื่อจบจากโรงเรียนตำรวจนะคะ เขาก็เข้าทำงานเป็นหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด สังกัดฝ่ายป้องกันและปราบปรามจราจล แต่เมื่อ เจ็ด ปีก่อนนะคะ เขากับฮางิวาระเคนจิได้รับหน้าที่ให้ไปเก็บกู้วัตถุระเบิดสองแห่งในเวลาเดียวกันที่ชินจูกุ ลูกหนึ่งนะคะ มัตสึดะคุงแก้ได้ แต่ฮางิวาระนั้นแก้ไม่ทัน เลยถูกระเบิดตายในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเมื่อ เจ็ด ปีก่อน หลังการตายของเพื่อนสนิทนะคะ ทำให้มัตสึดะสาบานว่าจะแก้แค้นให้เพื่อนของเขาให้ได้ ซึ่งเขาพยายามยื่นคำร้องขอย้ายไปทำงานแผนกอาชญากรรมพิเศษอยู่หลายครั้ง และเมื่อ หก ปีก่อนก็มีแฟกซ์จากคนร้ายส่งมาที่กรมตำรวจ เป็นตัวเลขใหญ่ๆนะคะ คือเลขสาม ทำให้มัตสึดะดึงดันอยากจะจับคนร้ายรายนี้ให้ได้ และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยากให้เขาใจเย็นลง จึงได้ส่งตัวเขาให้มาทำงานกองกำกับการสืบสวนสอบสวนหนึ่ง แผนกอาชญากรรมสามของเมงูเระ ซึ่งตอนนั้นนะคะ สารวัตรเมงูเระขอให้หมวดซาโต้ช่วยสอนงานให้เขาด้วย ต่อมาในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนของทุกปีก็จะมีแฟกซ์ตัวเลขใหญ่ๆมาเรื่อยๆ โดย หก ปีก่อนก็คือเลขสาม ห้า ปีก่อนก็คือเลขสอง และ สี่ ปีที่แล้วก็คือเลขหนึ่ง มัตสึดะ จิมเปนะคะ มั่นใจได้ว่ามันก็คือการนับถอยหลังของระเบิด ซึ่งก็เป็นจริงตามที่เขาคาด สาม ปีที่แล้วก็มีข้อความจากคนร้ายส่งมา เขารีบรุดไปที่เกิดเหตุและขึ้นไปเก็บกู้ระเบิดบนชิงช้าสวรรค์ที่ช้อปปิ้งมอลล์ในเมืองไฮโด แต่คนร้ายก็วางกับดักเอาไว้ว่าคำใบ้ของระเบิดอีกลูกที่ใหญ่กว่าลูกนี้จะขึ้นมาก่อนเวลาระเบิด สาม วินาที ทำให้เขาไม่สามารถกู้ระเบิดได้ เพราะต้องการที่จะช่วยคนอื่นๆให้รอด จนรออ่านคำใบ้และส่งเมลมาบอกหมวดซาโต้ จากนั้นเขาก็โดนระเบิดเสียชีวิตบนชิงช้าสวรรค์นั่นเองค่ะ การตายของผู้หมวดมัตสึดะนะคะ ทำให้ผู้หมวดซาโต้เสียใจมาก เพราะเธอหลงรักเขา โดยหมวดซาโต้นั้นได้เก็บข้อความสุดท้ายที่หมวดมัตสึดะส่งให้เธอเอาไว้ตลอด และไม่ยอมให้มันถูกลบ ผ่านมาสามปีหลังการตายของผู้หมวดมัตสึดะ พอคนร้ายวางระเบิดโผล่หัวออกมาอีกครั้ง เราจึงได้เห็นความแค้นของหมวดซาโต้ในตอนนั้นนั่นเองค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูรายละเอียดต่างๆในตอนนี้ได้นะคะ ในโคนันปี เจ็ด ตอนที่ สามร้อยยี่สิบหก ถึง สามร้อยยี่สิบเก้า กรมตำรวจสั่นคลอน ตัวประกัน สิบสอง ล้านคน หรือหาอ่านได้ในโคนันเล่มที่ สามสิบหก และเล่มที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ มัตสึดะ จิมเปนะคะ เขาเป็นคนที่สอน skill การกู้ระเบิดให้กับฟุรุยะเร เพื่อนของเขาอีกด้วย เพราะในโคนันเดอะมูฟวี่ที่ ยี่สิบ ฟุรุยะเรยังบอกอีกว่า มัตสึดะ จิมเปนะคะ เป็นมือหนึ่งเรื่องการกู้ระเบิดของโรงเรียนตำรวจเลยล่ะค่ะ ผู้หมวดมัตสึดะ จิมเปนะคะ ดูเหมือนว่าในกลุ่ม ห้า คน เขาจะสนิทสนมกับฮางิวาระเคนจิมากที่สุด อาจจะเป็นเพราะพวกเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก หรือไม่พวกเขาก็อาจจะเรียนเกี่ยวกับการกู้ระเบิดเหมือนกัน ก็เลยทำให้สนิทสนมกันมากกว่าคนอื่นก็เป็นไปได้ อันนี้แอดมินก็เดาๆเอาตามเรื่องนะคะ เพราะดูเหมือนเขาจะติดต่อกับฮางิวาระตลอด เช่น ก่อนที่ฮางิวาระจะตายนะคะ เขายังได้โทรไปบอกให้ใส่ชุดป้องกันระเบิดด้วย แต่ฮางิวาระก็บอกว่ามันร้อนและไม่ต้องห่วง ซึ่งหลังจากที่ฮางิวาระตาย มัตสึดะ จิมเปก็อยากแก้แค้นให้เพื่อนมาก แถมหลังจากที่ฮางิวาระตายไปแล้วนะคะ เขาก็ยังส่งเมลไปหาฮางิวาระอยู่เสมอ ผู้หมวดมัตสึดะ จิมเปนะคะ ถึงจะมีบทบาทไม่มาก แต่เรื่องราวของเขาคาดว่าคนดูอย่างเราๆต้องซึ้งกินใจและชื่นชอบเขาเอามากๆค่ะ เพราะในนิตยสารโซเนนซันเดย์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้ประกาศโพลสำรวจความนิยมของตัวละครในยอดนักสืบจิ๋วโคนันที่เข้าชิงถึง เก้าสิบเอ็ด คน และผู้หมวดมัตสึดะ จิมเปคนนี้ก็ได้อันดับที่ สิบสาม ซึ่งเขาได้คะแนนรวมกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คะแนนเลยทีเดียวค่ะ ขอทิ้งท้ายกับข่าวดีนะคะ แอดมินเห็นว่ามีหลายคนอยากหาที่ดูนะคะ แต่ยังหาดูไม่ได้ หรือหาไม่เจอรวมไปถึงหาลำบากนะคะ สามารถกดตามลิงก์ด้านล่างนะคะ จะไปโผล่ที่เว็บไซต์ของแอดมินเอง ซึ่งในแต่ละบทความนะคะ แอดมินจะใส่ลิงก์ที่โยงไปหาตอนที่เพื่อนๆอยากดูได้เลยนะคะ ใครอยากย้อนดูตอนไหนสามารถกดเข้าที่ลิงก์สีฟ้าๆได้เลยนะคะ จะทำให้เพื่อนๆดูตอนนั้นได้เลยแบบไม่ต้องไป search หาให้เมื่อยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมตามเข้าไปดูนะคะ แอดมินแยกลิงก์ทิ้งไว้ให้แล้วค่ะ